วันนี้รายการ ช่างผมต้องรู้นะครับ วันนี้เราได้มาพบกับอาจารย์ต้อมนะครับ ที่ Glamour นะฮะวันนี้มาสอน นักเรียนนะครับ วันนี้อยากจะรู้ว่าวิธีการ สับกรรไกรนะฮะ เห็นมีช่างผมจำนวนมากที่สับกรรไกรยังไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็น basic เลยใช่ไหมอาจารย์ต้อม
ใช่ basic ส่วนมากเขาจะเริ่มเริ่มรู้กันแล้วดูใน
อ่า
TikTok บ้างดูใน YouTube บ้าง วิธีการสับกรรไกรก็คือเอา ขยับเฉพาะหัวนิ้วโป้งอย่างเดียวดันเข้าไปอย่างเงี้ยขยับแค่หัวนิ้วโป้งอย่างเดียวแต่ถ้าเราขยับสองข้างอย่างเงี้ยผมมันก็จะหนีถ้ากรรไกรไม่คมมันก็จะผมก็จะวิ่งหนีไปแค่นั้นเอง
เพราะว่าเพราะว่าเกล็ดผมมันลื่นใช่ไหม
ใช่เกล็ดผมมันนั่งลื่นแล้วก็มีครีมบำรุงผมอยู่ในเส้นผม
อ่าผมมันก็จะวิ่ง อ่า
เวลาหนีบไปปุ๊บ หนีบสองข้างทำมือหนีบงี้ปุ๊บผมก็จะวิ่งหนีไปแต่ก็เฉพาะกรรไกรที่แบบไม่ค่อยคมด้วยนะมันจะวิ่งหนี แต่ถ้ากรรไกรคมเนี่ยเฉี่ยวนิดเดียวมันก็ขาดแล้วกรรไกรดีๆอ่ะ
ถ้า ถ้าสับกรรไกรเนี่ยถ้าขาวิ่งเข้าหากันเนี่ยนะกับการที่สับให้ให้มัน move ขาเดียวเนี่ยนะมันความคมก็จะต่างกัน
อือฮึ ต่างกัน
กรรไกรไม่จำเป็นต้องแพงนะ
ไม่ต้องเป็นต้องแพง
อ่าถ้ากรรไกรถูกๆก็สามารถจะตัดให้คมได้ถ้าวิธีการ
ใช่
สับ กรรไกรให้ให้ขาทำงานขาเดียวนะฮะอ่านักเรียนลองลองทำตามสิครับ
ก็เหมือนผมอยู่ผมอยู่นิ่งๆเงี้ยแล้วก็เอาเอากรรไกรสับแค่ข้างเดียวเงี้ยฟึบก็ขาดเลย
ครับ อ่า
หลักทฤษฎีง่ายๆแค่ขยับหัวนิ้วโป้งอย่างเดียวนะครับเนี่ยขยับ
ครับ อ่า อ่านักเรียนลองทำสิครับ
ยิ่งขยับเยอะเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งโอ้ยเป็นไฟเลยเนี่ย
<laughs> เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ลองสับให้ดูสักช่อสิฮะ
ช่ออะไรครับผมเหรอคะ
อ่าลองสับขนานให้ พาราเรลเนี่ยให้ให้น้องนั่งกลางเนี่ยนิดนึงสิอ่าลองใช้ รับรองไม่แหว่งฮะถ้าเราสับแบบพาราเรลไม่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 มีแหว่ง อืม ครับ
โอเคครับ
นักเรียน Glamour ต้องต้องสับกรรไกรสวยนะอ่าเพื่อให้ ไม่ใช่ไม่ใช่เท่อย่างเดียวไม่ใช่สวยเท่อย่างเดียว เราต้องการให้การทำงานนั้นเรียบร้อยคมของกรรไกรสับออกมาแล้วเนี่ยแต่ละช่อผมเนี่ยนะเรียบร้อยแล้วก็
ใช่
คมนะฮะ
ใช่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อย
สวยงาม เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่วันนี้เรามาแบ่งปันกัน
ๆปั่นกัน
ครับครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ